สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวด่วนนะครับ วันนี้ข่าวด่วนวันนี้นะครับ แล้วก็ได้ได้ออกหวยกันแล้วนะครับ ประจำวันที่ หนึ่ง เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็คือเลขรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่ หนึ่ง เมษายน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด รางวัลข้างเคียงนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด รางวัลข้างเคียง ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ หก แล้วก็ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด เลขหน้าสามตัว หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง สี่ เลขท้ายสามตัว หก เก้า แปด หก เก้า แปด แล้วก็ สอง เก้า ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ และเลขท้ายสองตัว เก้า เก้า นะครับ ใครที่ถูกรางวัลก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่ถูกรางวัลก็กินมาม่าไปต่อไปครับ สวัสดีครับ